สรุปผลการดำเนินงาน โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่โรงเรียนอุดมสิทธิศึกษา ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โครงการนี้จัดเป็นของขวัญให้ประชาชน ประกอบด้วย บริการด้านโรคเฉพาะทาง 7 คลินิกหลักได้แก่ คลินิกคัดกรองมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี มีผู้เข้ารับบริการ 1,697 ราย ได้รับการอัลตราซาวด์ 40 ราย พบก้อนที่ตับ 9 ราย คลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และลำไส้ตรง มีผู้เข้ารับบริการ 398 ราย ทำโคโลโนสโคป 75 ราย คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม มีผู้เข้ารับบริการ 465 ราย อัลตราซาวด์ 33 ราย แมมโมแกรม 26 ราย FNA 4 ราย คลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มีผู้เข้ารับบริการ 358 ราย ทำโคโพสโคป 23 ราย อัลตราซาวด์วาไจนา 5 ราย คลินิกจัดสุข มีผู้เข้ารับบริการ 603 ราย ผ่าตัดต้อกระจก 15 ราย ถ่ายจอประสาทตา 189 ราย มอบแว่นตา 217 ราย คลินิกทันตกรรม มีผู้เข้ารับบริการ 917 ราย ผ่าฟันคุด 66 ราย ถอน อุด ขูดหินปูน 39 ราย คัดกรองมะเร็งช่องปาก 812 ราย คลินิกกระดูกและข้อ มีผู้เข้ารับบริการ 233 ราย ผ่าตัดนิ้วล็อกและพังผืด 11 ราย ฉีดยานิ้วล็อกและเอ็นอักเสบ 20 ราย จังหวัดกาญจนบุรียังได้จัดบริการเพิ่มเติมให้แก่ประชาชน เพิ่มอีก 11 คลินิกดังนี้ คลินิกโรคทางเดินอาหารส่วนบน มีผู้เข้ารับบริการ 35 ราย ส่องกล้องทางเดินอาหารส่วนบน 4 ราย มีเคสสกายด็อกเตอร์ 1 ราย คลินิกระบบทางเดินปัสสาวะและต่อมลูกหมาก มีผู้เข้ารับบริการ 106 ราย ทำซิสโทสโคป 3 ราย การตรวจทางทวารหนัก 9 ราย ฟิล์ม KUB 56 ราย อัลตราซาวด์ 22 ราย IVP 2 ราย CT Urinary Tract 1 ราย คลินิกสมองและระบบประสาท มีผู้เข้ารับบริการ 69 ราย คลินิกผ่าตัดไส้เลื่อนแบบวันเดียวกลับ มีผู้เข้ารับบริการ 18 ราย ผ่าตัด 3 ราย คลินิกโรคหัวใจ มีผู้เข้ารับบริการ 526 ราย ทำ EKG 479 ราย เอ็กโค 166 ราย ส่งทำสวนหัวใจ 21 ราย คลินิกคัดกรองวัณโรคด้วยรถโมบายเอ็กซเรย์ มีผู้เข้ารับบริการ 68 ราย คลินิกเทคนิคการแพทย์ มีผู้เข้ารับบริการ 107 ราย ตรวจภาวะโลหิตจาง 26 ราย ผิดปกติ 4 ราย ตรวจ DTX 50 ราย ผิดปกติ 7 ราย คลินิกสุขภาพเด็ก มีผู้เข้ารับบริการ 36 ราย คลินิกสุขภาพจิต มีผู้เข้ารับบริการ 52 ราย คลินิกตรวจโรคทั่วไป มีผู้เข้ารับบริการ 158 ราย และบริการพิเศษ คลินิกแพทย์แผนไทย ผู้รับบริการจำนวน 300 ราย รวมผู้รับบริการทั้งสิ้นจำนวน 6,146 ราย
个就莫得个吃啊个这王府的来个那个大瓦给维达来个个啥土，
อืม
这家了不啷个哇，
ครับ
个啥土吃。
พี่เขาบอกดีใจนะครับเนาะนานๆก็จะมี ขนาดรัฐมนตรีมาสักครั้งหนึ่งเพราะ เราเองก็ยังไม่เคยมีรัฐมนตรีสาธารณสุขมา
ดีมากครับผม แล้วก็ไวด้วย ครับผม
วันนี้มาตรวจกระดูกค่ะ กระดูกและข้อค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ที่หมอมาให้บริการถึงที่นี่
อยากให้มีบ่อยทุกเดือนยิ่งดีเลย คือคนที่นี่ก็ ป่วยไข้กันเยอะเนาะตอนนี้ป้าก็เป็นหวัดไอมากเลย
โครงการเนี่ยดีมากเลยค่ะ แล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ ไม่ต้องเดินทางไกลเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณทีมงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทีมบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งจากส่วนกลาง จากเขตสุขภาพที่ 5 และโรงพยาบาลทุกแห่งในจังหวัดกาญจนบุรี ที่มาร่วมให้บริการประชาชน รวมทั้งผู้มีส่วนสนับสนุนทุกๆภาคส่วนทำให้งานครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จังหวัดกาญจนบุรี น้อมนำพระบรมราโชบายด้านสาธารณสุข มาปฏิบัติเป็นแนวทางในการทำงาน เพื่อพัฒนาสุขภาวะและคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามรอยพระองค์ท่าน ร่วมมือร่วมใจทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบเป็นของขวัญปีใหม่แด่ประชาชนชาวกาญจนบุรี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ห่วงใยพระสงฆ์นิกรประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ให้ได้รับโอกาสเข้าถึงบริการด้านการรักษาจากหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสา ปวงข้าพระพุทธเจ้า น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้